Audio Jungle.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ฉลามอยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่วัดหลวงพ่อโสธรครับ ไปกันเลยครับ เราเข้าไปไหว้หลวงพ่อโสธรที่พระอุโบสถกันเลยนะครับ ตรงนี้เป็นช่วงศาลาริมแม่น้ำบางปะกงของวัดหลวงพ่อโสธรนะครับ ไปเลยเข้าไปในโบสถ์แล้ว ไปครับไปไหว้หลวงพ่อเลย นู่นไปทางโน้นลูก เดินมาทางนี้กัน มาทางนี้มาทางนี้ นู่นไปทางโน้น ฉลามมาไหว้หลวงพ่อโสธรนะครับ นี่มาทางนี้ครับ ไปเดินไปเลย ครับ และตอนนี้เข้ามาด้านในของพระอุโบสถ หลวงพ่อโสธรแล้วนะครับ ที่ประดิษฐานของหลวงพ่อโสธรองค์จริง ครับ ครับว่าไงครับ อ๋อ อันนี้มันเป็นปลาเสือนะ เห็นไหม ครึ่งบนเป็นเสือ ครึ่งล่างเป็นปลาเลย ครับ ตัวนี้ก็เป็นปลาคาบดอกไม้กำลังจะไปถวายหลวงพ่อโสธรเลยนะ สวยไหม อ่จะขวักมือให้ปลาลุกขึ้นมาละ ไหว้หลวงพ่อเสร็จแล้วครับ นี่ก็เป็นส่วนของสวนด้านข้างของพระมหาอุโบสถหลวงพ่อโสธรนะครับ อยู่ฝั่งริมน้ำ ตรงจุดนี้เป็นที่จำหน่ายดอกไม้ธูปเทียนของทางวัดนะครับ อยู่ด้านข้างของพระมหาอุโบสถจำลอง แล้วถอดรองเท้าก่อนลูก จะเข้าไปข้างในต้องถอดรองเท้าก่อนนะครับ ธุจ้าด้วยแล้ว สาธุยัง สาธุ เก่งอ่ะ ส่วนหลังนี่คือภายในของพระอุโบสถจำลองที่เราสามารถมาปิดทองหลวงพ่อได้นะครับ ฉลามปิดทองเสร็จแล้ว และเดี๋ยวเราก็จะเดินกลับไปที่ลานจอดรถด้านหลังของวัดแล้วนะครับทุกคน สามารถเข้ามาจอดรถในนี้ได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามช่องฉลามวาฬด้วยนะครับ สวัสดีครับ